แก้วไปนะครับผู้ชมครับน้องปั๊บออกเทนครับน้องแก้วศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทอง
เราจะมาชมกันนะฮะท่านผู้ชมว่า
ต่อคู่นี้สปอร์ตเข้าเลยนะครับ
เดี๋ยวมีสิบแปด
เพราะจะมีอากาศนะของฤดูหนาวหมดบางแล้วบ้างนะครับในช่วงเย็นๆนะฮะ อย่างนั้นแล้ว
เร่งเลยนะครับ
มาครับน้องแก้วมาแล้วครับ แก้วไปนะครับผู้ชมครับน้องปั๊บออกเทนครับน้องแก้วศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทอง
เราจะมาชมกันนะฮะท่านผู้ชมว่า
ต่อคู่นี้สปอร์ตเข้าเลยนะครับ
เดี๋ยวมีสิบแปดอีก
น้องปั๊บออฟทีเก้าสามเลยนะครับน้องปั๊บออฟเทนหนึ่งอยู่ที่แดงนะครับน้อง
มีมีรุ่นสิบแปดด้วยนะครับ
ใช่
อาร์ตี้สองที่น้ำเงินนะครับ
อ่าฮะ
พร้อมจะเข้าเลยนะครับ
เอาไปเลยนะฮะเข้าไป
แก้วนะเจอกับอาร์ตี้ครับ นี่ครับอาร์ตี้ครับ
โอ้
พี่แจ็คครับมือสังหารครับ
น้องปั๊บนะฮะออกเทนหนึ่งนะฮะไปอยู่ที่แดง
อาร์ตี้
น้องอาที่สองนะครับไปอยู่ที่น้ำเงิน นะฮะ ก็สะเพาหนึ่งสะเพาสามเนี่ยนะครับก็ปัญหาอยู่ที่ว่า นะฮะท่านต้องมาตัดสินใจเอาเบอร์ไหนนะฮะ
แก้วครับน้องแก้วครับ
เอาหนึ่งเข้าใช่ไหมครับ
อวตารไปไหนอ่ะพี่
เออ ผมต้องการอยาก ล้างล้างให้เป็นเพื่อน
ต่อจากคู่นี้ครับสปอร์ตครับเข้าเลยนะครับ
มาดูครับว่าน้องแก้วนะฮะจะเข้าไปชิงนะฮะ
เราจะไปดูกันนะครับว่า
กับเขาหรือเปล่า ตอนนี้สำเภาทองเนี่ยเข้าไปแล้วสองชื่อครับ
พร้อม
พี่ต่อเข้าไปแล้วสองชื่อฮะมาดูว่าน้องแก้วหรือว่าจะเป็นน้องอาร์ตี้เข้าไปชิงครับ
คุณ standby นะครับสปอร์ตช่างออสหนึ่งอยู่ที่แดงนะครับช่างพงหนึ่งอยู่ที่น้ำเงินนะครับต่อคู่นี้เลยนะครับ
มาเต้นมันพยายามจะไล่ตู้ขึ้นไปนะครับดูดีมากๆทีเดียวดูดีดูดีดูดีตอนนี้นะครับโอ้รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่มองเห็นแล้วนะครับ
น้องแก้วหนีไปครับ
มันตื่นเต้นมากๆทีเดียวคู่นี้นะครับในที่สุดโอ้โห เห็นน้ำของทางริมแดงเนี่ยหยุดก่อน
น้องแก้วน่าจะเข้าไปครับ
สปอร์ตนะครับช่างออสหนึ่งอยู่ที่แดงนะครับ ช่างพงหนึ่งอยู่ที่น้ำเงินนะครับ ขอเข้าขอเลยครับ
เฮ้ยน้องมีสิบ
เป็นอันว่า แดงเข้าไป
เข้าไปครับน้องแก้วเข้าไปชิงนะฮะเข้าไปชิงกับพี่ต่อครับ
นะฮะแล้วปรับโอเค
อ่า
นี่ก็เอาอีกแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
บีทีสิบแปด มีอีกรุ่นหนึ่ง บี ที สิบแปดตามมาเลย ผู้ชมครับน้องแก้วเข้าไปครับ น้องอาร์ตี้กลับมาแล้วครับอาร์ตี้กลับมาแล้ว ครับน้องแก้วนะกลับมาแล้วครับน้องแก้วเข้าไปชิงนะฮะเข้าไปชิงนะครับ
กลับไปสปอร์ตกลับไป
น้องแก้วเข้าไปชิงนะฮะ แก้วเข้าไปชิงกับพี่ต่อครับ
ต่อนะครับ ครับ
อีกหนึ่งลำอีกหนึ่งลำสปอร์ต
ช่างพอสอยู่ที่แดงนะครับ ช่างพงอยู่ที่น้ำเงินครับ ขอเข้าขอเลยครับ
ฝากติดตามนะครับเพื่อนๆครับตามเฟซบุ๊กแฟนเพจดีเจไก่ไลฟ์สดนะครับกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับรถหรือว่าเกี่ยวกับหลายๆอย่างนะครับกีฬาหลายๆอย่างนะครับที่หาดูได้ยากกิจกรรมแบบชาวบ้านกีฬาพื้นบ้านที่ไหนไม่มีแต่ดีเจไก่ไลฟ์สดมีแน่นอนฝากกดติดตามด้วยนะฮะดีเจไก่ไลฟ์สดครับมันแน่นอนมีทุกอย่างครับ